ยิ้มแจ่มใสทุกวันทุกคืนให้ร่ำรวยเงินทองล้นสั่ง ให้คนรักมากมีและเดือน ทำสิ่งใดจงรุ่งร่วงราบรื่นอายุยืนปลอดโรคภัย Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
เนื่องจากวันนี้วันคล้ายวันเกิดของคุณดาครับ แล้วก็วันคล้ายวันเกิดของอาจารย์อาร์มสุขสันต์วันคล้ายวันเกิดนางเอกสาวหุ่นเซ็กซี่นัตตี้ศิลปินอีสานด้วย ขอให้เจ้าของวันเกิดในค่ำคืนนี้เจริญด้วยจตุทิพรชัยอันประกอบไปด้วยอายุวรรณะสุขภละอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนร่ำรวยหน้าที่การงานการเงินตลอดปีและตลอดไปครับ
Happy birthday to you. สุขีสุขะสุขลังและสุขาโลก็แล้วกันครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว